อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่อง TVB Thai Action เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
ผมชื่อป๋อ เป็นตำรวจคนหนึ่ง คุณครับ ในฐานะส่วนหนึ่งของกรมตำรวจ ตอนที่ผมทำหน้าที่มักจะเจอกับคดีที่ค่อนข้างอันตรายอยู่เสมอ บางครั้งก็จะทำให้ผมบาดเจ็บ แต่เพื่อทำทุกภารกิจให้สำเร็จ เราไม่มีวันท้อถอยเด็ดขาด
ตอนนี้เราจะปูพรมค้นหา นอกจากเพื่อหาหัวกระสุนแล้ว ยังต้องหาหลักฐานที่อาจเกี่ยวข้องกับคดี รับทราบ
ฉันหาบันทึกตำแหน่ง GPS ในมือถือเครื่องนี้ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวเขตฉางซาวาน ฉันว่าแหล่งกบดานของพวกเขาอาจจะอยู่แถวนั้น
ถ้าฉันเจอพวกนั้น ฉันจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่
พอได้แล้ว
เฮ้ย
หยุดนะหยุดนะ
นี่
มาแล้ว
คนร้ายกำลังลงจากบันไดชั้น 4 ขอย้ำคนร้ายกำลังลงจากบันไดชั้น 4
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หยุดนะ
หยุดนะหยุดหยุดหยุด
อย่าขยับ
อย่าขยับ
หยุดนะ เฮ้ย
ใหญ่แล้ว
ปล่อยนะปล่อย ปล่อยฉันนะ
อย่าขยับ
ปล่อย ปล่อย
หวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับตำรวจ ในที่เกิดเหตุ กล้องวงจรปิดจับภาพการกระทำของคุณได้ทั้งหมด มีหลักฐานพิสูจน์ว่าไม่ใช่ฝีมือของคุณเพียงคนเดียว เล่าความจริงทั้งหมดออกมาดีกว่านะ
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าคุณจะรับผิดชอบคนเดียวไหวหรือเปล่า
คิดดูให้ดีๆนะ
ได้ ผมพูดแล้ว ทุกคนเงียบๆได้ข่าวว่าผู้ต้องสงสัยที่โยมาตี้จะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือวันนี้เราจะปล่อยเขาหนีรอดไปไม่ได้อีกคราวนี้ต้องจับเขาให้ได้
รับทราบ
สวยแล้ว
พี่เฉิง พาทีมบีไปทางนั้น
ได้เลย
ทีมเอตามฉันมา
ครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
บาดเจ็บหรือเปล่า
พี่ไฮ ทางนี้ก็ไม่เจอ
พี่ไฮทางนี้ไม่เจออะไรเลย
พี่ไฮเจอเป้าหมายแล้วมีคนของเราบาดเจ็บ
ทราบแล้ว
ทุกคนตามฉันมา
เฮ้ย
ดูขึ้นด้วย
ครับ
เดือนธันวาคมปี 2005 ระหว่างที่จัดการประชุม WTO ขึ้นในฮ่องกง กลุ่มผู้ประท้วงซึ่งเป็นชาวนาเกาหลี พวกเขาไม่ได้ใช้เส้นทางที่วางแผนไว้แต่เดิม และพยายามที่จะทำลายแนวป้องกันของตำรวจ และเข้าล้อมสถานที่จัดการประชุม เกิดการปะทะอย่างรุนแรงกับตำรวจหลายครั้งทำให้หลายคนบาดเจ็บ
ทุกคนข้างหน้า แยกย้ายอย่างสันติ แยกย้ายอย่างสันติ
ทีมที่3เตรียมตัวใช้อาวุธ
แยกย้ายอย่างสันติแยกย้ายอย่างสันติ แยกย้ายอย่างสันติ
ชายชุดดำข้างหน้าวางปืนลงซะไม่อย่างนั้นเราจะยิง
ทีมที่3ใส่หน้ากากป้องกันแก๊ส
เอาละทุกคน เตรียมตัวเตรียมตัว เอาละไป
ระหว่างทำหน้าที่หากเจอผู้ชุมนุมทำผิดกฎหมายให้ยกธงทั้งสองนี้ขึ้นมา ธงทั้งสองนี่
เอาละสองคนนั้นเดินมาข้างหน้า หยุดการโจมตีไม่อย่างนั้นจะใช้สเปรย์พริกไทย
แนวป้องกันของตำรวจ ห้ามรุกล้ำ
หยุดการโจมตีไม่งั้นจะใช้สเปรย์พริกไทย
หยุดการโจมตีไม่งั้นจะใช้อาวุธ พ่อผมกลับมาแล้ว ผมซื้อกับข้าวมาด้วย
เลิกเรียนแล้วทำไมเพิ่งจะกลับมาเอาป่านนี้ ดูสิคนสมัยนี้โหดมากเลยนะไปไหนก็มีแต่เรื่องตำรวจวิ่งไปวิ่งมา แกน่ะอย่าไปเป็นตำรวจเชียวนะมันอันตราย
ผมไปทำกับข้าวก่อนนะ พ่อกินข้าวเถอะ กินผักนะ
ยินดีด้วยนะอาป๋อ
ยินดีด้วยอาป๋อ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยขอบใจนะขอบใจ
ยินดีด้วยนะ
เก่งมาก
พ่อมาแล้วเหรอ
วันนี้อาป๋อของพ่อเรียนจบแล้ว
ขอบคุณครับพ่อ
<laughs> เอ้ย พาพ่อไปเดินดูหน่อยสิ
ครับไปทางนั้นกัน ผมได้นกหวีดเงินทั้งห้องเรียนได้กันแค่4 คนเองนะครับ
โธ่เอ้ยพ่อบอกแล้วไงว่าไม่กินไก่ย่างมีเนื้อห่านย่างไหมล่ะห่านย่างอร่อยกว่าเยอะเลยนะ
มีสิโรงอาหารของที่นี่มีห่านย่างด้วยนะ
คุณครับ ช่วยมาทางนี้หน่อยขอดูบัตรประชาชนด้วยครับ
อาป๋อ เป็นอะไรไปจะเดินไปไหน
ขอโทษครับพี่เจีย ไม่ทันสังเกตว่าทุกคนอยู่เดินแล้ว
ในกระเป๋ามีอะไรขอดูด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ดูทำไมอ่ะ
ฉันกลัวว่านายมีเรื่องอะไร ที่ทำให้นายใจลอย ทำอะไรไม่ถูกแบบนี้ เราเป็นทีมเดียวกัน หากมีภารกิจทุกคนจะเป็นอันตรายได้
ขอโทษครับ ผมไม่ควรให้เรื่องที่บ้านส่งผลต่อการทำงาน
เกิดอะไรขึ้นที่บ้านคุณลุงเป็นอะไร
เขาไม่เป็นไร ปัญหาเดิมๆนั่นแหละ เขาไม่อยากให้ผมเป็นตำรวจ บอกว่าอันตรายมาก พี่เจี๋ย ผมเป็นตำรวจต่อไป จะเป็นคนอกตัญญูใช่ไหม
ที่จริงแล้วอาชีพตำรวจของเรามีความอันตรายอยู่ คุณลุงพูดแบบนี้เพราะเป็นห่วงนาย ตอนที่ฉันเป็นตำรวจใหม่ๆ คนที่บ้านก็ไม่อยากให้ฉันเป็นตำรวจ
คุณก็มีปัญหานี้เหรอ
แต่พอเป็นไปนานๆพวกเขาก็จะค่อยๆเข้าใจ ว่าที่จริงแล้วสังคมนี้ต้องการตำรวจอย่างเรามาก ฉันจะใช้การกระทำพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น ว่าพวกเราได้รับการฝึกฝน นอกจากเราจะปกป้องตัวเองได้แล้ว ก็ยังปกป้องคนรอบข้างได้ด้วย ดังนั้นนะป๋อ ฉันว่าตอนนี้นายควรจะใช้เวลาพิสูจน์ให้คุณลุงเห็น ให้เขาเข้าใจนาย
ไม่มีปัญหาค่ะ
เรียบร้อย
คดีรถชนเมื่อ2 วันก่อนทุกคนคงเหนื่อยกันมามากแล้วมื้อนี้ฉันกับแจคิดเลี้ยงเอง
ดีเลย
ชนแก้ว ชนแก้ว
มา
จู่ๆก็คิดถึงวันนั้นวันที่ต้องเก็บซากในที่เกิดเหตุ ทำมาซะตอนนี้กินไม่ลงเลย
อย่าคิดแบบนี้สิ หน่วยตำรวจของเราต้องลาดตระเวนทุกวันต้องทำภารกิจอันตรายเจอเหตุการณ์เลวร้ายบ่อยๆชีวิตเราไม่แน่นอนที่สำคัญคือต้องรักตัวเองรักคนรอบข้างก็พอแล้ว กินข้าวเถอะ
ทุกครั้งที่ฉันเห็นญาติผู้ตายร้องไห้อย่างน่าสงสารก็รู้สึกทรมาน
เฮ้ย ทำไมทุกคนไม่ร่าเริงเลยล่ะ นั่งหมดอะไรแบบนี้จะแก้ปัญหาได้เหรอฮะ การนั่งเศร้าๆแบบนี้ ช่วยอะไรได้งั้นเหรอ เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอไม่มีทาง พวกเราเป็นตำรวจ พอใส่เครื่องแบบ ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคม หากเราดูแลตัวเองไม่ได้ จะไปช่วยคนอื่นได้ยังไงปกป้องคนอื่นยังไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ พี่เจียพูดถูก และหน้าที่สำคัญของเราตอนนี้ก็คือกินของบนโต๊ะนี้ให้หมด
ใช่แล้วกินอิ่มแล้วก็รีบไปนอนให้กระฉับกระเฉงตื่นเช้ามาค่อยพยายามใหม่อ๋อพวกนายสองคนเปลี่ยนอารมณ์เร็วจังนะ แค่ครึ่งนาทีก็อารมณ์ดีขนาดนี้เชียวเหรอ
นายเนี่ยไม่ได้ชมฉันว่าปรับตัวเร็วพูดเดียวฉันก็เข้าใจแล้ว
นายกินข้าวบนโต๊ะก่อนเถอะ
ดีเลยมา กินข้าว
กินเลยกินเลย มาเนี่ยชิ้นนี้
อันนี้อร่อย
โปรดทราบโปรดทราบทุกหน่วยลาดตระเวนโปรดฟังมีคนร้ายเป็นผู้ชายสูงประมาณ5 ฟุต 8 นิ้วสวมเสื้อนอกสีน้ำตาลกางเกงยีนสีน้ำเงินวันนี้ตอนประมาณ 11 โมงที่หน้าห้างเกาลูนถนนคาร์เพนเตอร์ ลักพาตัวทารกหญิงอายุ 6 เดือนตอนนั้นทารกหญิงสวมชุดสีชมพูนั่งอยู่ในรถเข็นเด็ก ไม่รู้หนีไปทางไหน ทุกหน่วยลาดตระเวนโปรดทราบโปรดทราบ
มีทางเข้าอยู่ด้านบน
มีสองทาง เข้าไปทางนี้ใช่ไหม
พวกนายสองคนเข้าไปดู
ครับเจ๊คิด
ครับเจ๊คิด ไม่เจอครับ
อืม
อาซิน คุณครับ ขอโทษนะครับขอถามอะไรหน่อย
มีอะไรครับ
ฉันอยากถามว่าคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อนอกสีน้ำตาลกางเกงยีนสีน้ำเงิน เขาอาจจะเข็นรถเข็นเด็กมาด้วยหรืออาจอุ้มเด็กทารกหญิงอยู่
ไม่เห็นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คดีทารกหญิงหายที่หน้าห้างเกาลูนตอนนี้ตำรวจยังไม่เจอตัวเด็กและกำลังค้นหาครั้งใหญ่ในพื้นที่แถบเกาลูนต่อไป
อาซิน อาซิน
อ๋อ
แม่มากวนใจเราอีกแล้วแม่ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเธอก็รู้แม่แก่แล้วบอกอยากให้แต่งงานอยากจะอุ้มหลานบอกได้ทุกวันเลย นี่ เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่า
ฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว
จากการฝึกอย่างเข้มงวดตลอด3 เดือน ทุกหน่วยตำรวจนั้นจะเลือกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นก็คือนกหวีดเงิน ตัดสินจากผลคะแนนของแต่ละคน และการทำงานเป็นทีมรวมถึงความตั้งใจ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ได้รับการคัดเลือก